สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เราจะมาดูเปิดตัวได้แล้วของหยิ่นวอร์ค่ะ เย้ ก็หลังจากอ้อนไม่เก่งนะคะ ก็ไม่ได้มีเพลงคู่เพลงอื่นเนาะก็ผ่านมานานแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เลิกงามยามดีได้ปล่อยเพลงคู่ที่ชื่อเพลงก็คือไม่รู้ว่าบอกชาวหมูยอหรือว่า บอกกันเองหรืออะไรว่าเออเปิดตัวได้แล้วนะ หรืออะไรยังไง <laughs> เราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่เสียเวลาเนาะไป หล่อมากค่ะพ่อ
คนไม่รักเขาไม่ดูแลไม่แคร์กันเก่งขนาดเนี้ยคนไม่รักฉันไม่สบายทำไมต้องห่วงอยู่ทุกทีถ้าไม่รักแล้วคิดอะไรได้ไหมช่วยบอกกันหน่อยเซทำแบบเนี้ยรู้ไหมมีคนใจสั่น
ถ้าไม่รักแล้วห่วงทำไมในตาเธอบอกว่าแอบหึง
ถ้าไม่รักฉันแกล้งมีใครทำไมทำไมต้องเรื่องเดิน
เพื่อนก็คอยมาทักคอยมาซักนี่เพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิ
จะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังลังเลหรือปากแข็ง
ก็ที่เธอยังไม่โอโลเลหรือเธอแกล้ง เปิดใจรอเธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมดแรง เปิดตัวได้แล้วเธอ คนไม่รักเขาไม่โทรมาและพูดประมาขนาดนั้นคนไม่รักไม่แกล้งทำเหมือนเวลาที่เดินอยู่ข้างกันถ้าไม่รักแล้วเขินทำไมทำไมต้องแอบหลบตาฉันมีพิรุธว่าเธอกำลังทำผิด
ใครเอ่ย เราพร้อมเหรอ
ถ้าไม่รักแล้วห่วงทำไมในตาเธอบอกว่าแอบหึง
โดนโดนแน่เลยคนถือลูกโป่งอ่ะ
ถ้าไม่รักฉันแกล้งมีใครทำไมทำไมต้องเบื้องตึง
ใครก็คอยมาท้าคอยมาซักนี่เพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิจะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังลังเลหรือปากแข็ง
ก็ที่เธอยังไม่โอโลเลหรือเธอแกล้ง เปิดใจรอเธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมดแรงเปิดตัวได้แล้วเธอ
อันนี้ท่าด้อมนี่
ใครก็คอยมาท้าคอยมาซักนี่เพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิแล้วเมื่อไรเธอเองจะเป็นคนยอมรับ
เพื่อนก็คอยมาทักคอยมาซักนี่เพื่อนก็คอยมาซ้ำคอยมาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามต้องมาถามสิแล้วเมื่อไรเธอเองจะยอมมาบอกรัก
จะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังลังเลหรือปากแข็ง
ก็ที่เธอยังไม่โอโลเลหรือเธอแกล้ง เปิดใจรอเธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมดแรงเปิดตัวได้แล้วเธอ รักแล้วไม่ยอมเปิดตัวเธอกลัวหรือปากแข็งแล้วที่เธอยังไม่โอโล
โอ้ my god
เลหรือเธอแกล้ง เปิดใจรอเธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมดแรงเปิดตัวได้แล้วเธอ
มูมูของเฮียวอ
จะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังลังเลหรือปากแข็ง
ก็ที่เธอยังไม่โอโลเลหรือเธอแกล้ง เปิดใจรอเธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมดแรงเปิดตัวได้แล้วเธอ
จบไปแล้วนะคะกับเปิดตัวได้แล้ว เย้ น่ารักมากให้ตายเหอะคือแบบเขินตั้งแต่เปิดวิดีโอจนจบ ทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าเราแบบยิ้มจนหน้าจะบานไปถึงไหนตอนไหน น่ารักมากเลยอ่ะ เนื้อเพลงก็แบบ เนื้อเพลงก็ดูเป็นหยิ่นวอร์แบบเป็นหยิ่นวอร์จริงๆอ่ะ คือน่ารักมาก อ้าวพูดน่ารักเยอะมาก คือแบบเป็นเพลงที่แบบก็เป็นสไตล์เขาเนาะ เป็นแบบเพลงน่ารักน่ารักแล้วก็แบบว่าเนื้อเพลงก็คือหยิ่นวอร์ที่แบบว่า เอ้ย ยังไงอะไรยังไง เอ้ย ไม่พูดหรอก เอ้ย พูด เอ้ย มันยังไงฮะ อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ากักกักหน่อยที่แบบสายปากแข็งพี่ว่าบอกเขาเป็นสายปากแข็งแล้วแบบ เอ็ม วี ก็คือน่ารักมากแล้วก็ขนกันมาหมดหยิ่นวอร์พร้อมบอนน้องมาร์คก็คือมากันหมดน่ารักมากแล้วเขาอยู่ด้วยกันก็คือน่ารักตลอดคือแบบว่าอะไรคืออะไรอันนี้คือแต่งมาบอกกันเองทำกันเองหรือว่าถามหมูยอหรือยังไงก็คือไม่รู้ <laughs> แล้ว เอ็ม วี ก็คือแบบว่ามีความแบบ วอหยิน <laughs> มีความเป็นแบบว่า มูมูหยินของเฮียวอคือน่ารักก็แบบว่าปกติพี่วอจะต้องเป็นคนแบบเป็นคนซบไหล่หยินนะพี่วอจะต้องเป็นแบบว่าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กของหยินอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็เป็นแบบว่าหยินไปซบไหล่พี่วอซึ่งซึ่งความจริงในชีวิตจริงหยินก็ชอบเป็นอย่างนั้นเวลาที่หยินแบบว่า หัวเราะหรืออะไรที่แบบเวลาไปไลฟ์หรือออกรายการเนี่ยถ้าถ้าถ้าทุกคนเห็นก็คือหยินจะชอบแบบหัวเราะแล้วก็แบบว่าเอาหัวเอนไปซึ่งจริงๆตอนหลังๆอะเราก็เห็นว่าพี่วอก็ชอบทำแบบนั้นเหมือนกันนะก็อาจจะติดกันมานั่นแหละ ยังคงแบบเป็นเคมีที่ หยิ่นวอร์คือที่สุดคือเขาไม่ต้องทำอะไรมากเขาแค่อยู่ข้างกันเขาแค่แบบหันมามองตากันแล้วทุกครั้งที่เขามองหน้ากันก็คือเขินไม่ไหวจริงๆมีท่าเต้นนิดหน่อยพอกรุบกริบก็เหมือนคล้ายๆอ้อนไม่เก่งเนาะที่แบบจะมีท่าเต้นแบบนิดหน่อยพอน่ารักทุกคนก็อย่าลืมไปซ้อมเต้นกันนะคะหลังจากนี้อีเวนต์ต่างๆน่าจะได้ฟังเพลงนี้น่าจะได้เห็นหยิ่นวอร์เต้นเพลงนี้ด้วยบ่อยๆเลยนะคะเราจะเปลี่ยนจากอ้อนไม่เก่งมาเป็นเปิดตัวได้แล้วก็แล้วต่อไปเนี้ยก็จะต้องลองให้เป็นเวลาที่เราไปเจอพวกเขาเนี่ยจะได้ตะโกนให้สุดเสียงนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเปิดตัวได้แล้ว